สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทำนะครับการสร้างฟอร์มจากไฟล์ HTML นะครับ เสร็จแล้วก็จะให้นะครับบันทึกข้อมูลจากฟอร์มนั้นนะครับ ลงไปใน Google Sheet ได้อย่างไรนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็นะครับเปิด Google Drive ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปสร้าง Google Sheet ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์นะครับ คลิกขวาไปที่ Google Sheet ครับ จากนั้นนะครับทำการสร้างไฟล์ Google Sheet ขึ้นมา จากนั้นนะครับผมจะตั้งชื่อตรงนี้ว่านะครับข้อมูลนะฮะทีนี้นะครับให้นะครับไปที่เมนูนะครับเครื่องมือนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรกับไฟล์ Google Sheet ก็ได้นะครับเราแค่สร้างไฟล์ Google Sheet ขึ้นมารอไว้เฉยๆนะครับ จากนั้นไปที่เมนูเครื่องมือ แล้วก็ไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ได้เลย พอเปิดโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยก็บันทึกโปรเจกต์ไว้เลยนะครับ คลิกไปที่โครงการไม่มีชื่อนะครับ ผมจะบันทึกชื่อว่าบันทึกข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้โปรเจกต์ชื่อว่าบันทึกข้อมูลนะครับ จริงๆเราตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวซูมโค้ดเข้านิดหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ไฟล์ให้นะครับ แชร์โค้ดให้ใต้คลิปสอนก็แล้วกันนะครับ พอเปิดลิงก์มานะครับ มันก็จะมาที่ GitHub ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับมาที่ โค้ด ดอท จี เอส ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่รอตรงนี้นะครับ คลิก เสร็จแล้วก็ Ctrl A Ctrl C ครับ Copy เลยนะฮะ แล้วก็กด back ครับ จากนั้นมาที่สคริปต์ของเรานะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ ฟังก์ชันเนี่ย Ctrl V ลงไปครับ โค้ดที่ปล่อยให้นี้นะครับ ก็ Ctrl V นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาแก้บรรทัดเดียวก็คือ var sheet name เท่ากับ xxx นะครับ ถ้าเรานะครับ sheet name ของเราเป็นภาษาอังกฤษก็ copy ไป ถ้าเป็นภาษาไทยก็ copy ไปเหมือนกัน ตรงนี้นะครับ ผมจะ copy ชื่อตรงนี้นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ Ctrl V นะครับ พอเราวางชื่อนะครับชีตไปเรียบร้อยนะครับ สเต็ปต่อไปนะครับ ส่วนอื่นไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะต้องทำการ initial setup นะครับ เพราะว่าในการเขียนโค้ดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการเขาเรียกว่านะครับ setup key ก่อนนะครับ ให้มันรู้ว่าไฟล์ Google Sheet นี้นะครับ ไฟล์ Spreadsheet ตัวนี้นะครับ มันเป็นไฟล์อะไรอยู่ที่ไหน ไอ ดี อะไรนะครับ เขาจะใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ property service นะครับ get script property นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนะครับเราวางโค้ดแก้ไขชื่อแบบนี้เสร็จนะครับ ให้ทำการนะครับเลือกตรงนี้นะครับเป็น initial setup นะฮะแล้วก็ทำการเรียกใช้ครับ ซึ่งในการเรียกใช้ครั้งแรกนะครับ ก็จะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์แล้วก่อนนะครับ เป็นการยอมรับการใช้อีเมลนะครับ ก็กดปุ่มไปที่ตรวจสอบสิทธิ์ครับ แล้วก็ไปเลือกบัญชีอีเมลของเราครับ ไปที่ขั้นสูงครับ แล้วก็ไปที่บันทึกข้อมูลไม่ปลอดภัยนะครับ กดปุ่มอนุญาตนะครับ อ่าถือว่าขั้นตอน step นี้นะครับ เราได้ทำการ setup นะครับ ให้โปรแกรมรู้จักแล้วว่านะฮะต่อไปนี้นะครับ เวลาที่มันมีการนะครับทำงานนะครับเกี่ยวกับสคริปต์นะครับ มันก็จะมาใช้สคริปต์นี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อย step ต่อไปทำอย่างไรนะครับ step ต่อไปก็คือนะครับให้ทำการนะครับ deploy นะครับหรือว่าทำสคริปต์นี้ให้กลายเป็นเว็บแอปนะครับ วิธีการก็คือนะครับมาตรงนี้นะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ มาที่การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ คลิกลงไป เสร็จแล้วไปที่เลือกประเภทครับ แล้วก็เลือกเป็นเว็บแอปนะครับ จากนั้นนะครับเปลี่ยนจากฉันเท่านั้นนะครับ เป็นทุกคนนะครับ แล้วก็คลิกไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ลิงก์นี้มาเห็นไหมครับเนี่ยท้ายสุดของลิงก์ก็คือ slash exec นะครับนี่คือลิงก์ของเว็บแอปตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะยังไม่ปิดนะในหน้านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสร้างไฟล์ HTML ขึ้นมานะครับ วิธีสร้างไฟล์ HTML ทำยังไงนะครับอ่าก็นะครับง่ายๆเลยนะครับ ผมก็จะทำการย่อนะครับทั้งหมดลงไปแบบนี้ก่อนนะครับ คลิกขวาขึ้นมานะครับที่หน้าจอเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ new นะครับ แล้วก็ไปที่ text document นะครับ คลิกนะแล้วก็จะได้ text document ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ text document เนี่ยว่างๆแบบนี้ จากนั้นนะครับกลับมาที่ลิงก์ที่แชร์ให้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ จะเห็นนะครับลิงก์ index dot html นะครับแล้วก็คลิกไปที่ raw ครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl A Ctrl C ครับ Copy เลยนะฮะ Copy เสร็จนะครับ ก็เปิดนะครับ Notepad ตัวนี้ขึ้นมานะครับ Ctrl V นะครับ วางลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่นะครับเมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ Save As ครับ บันทึกเลยนะครับ จากนั้นนะครับไปที่นะครับ Save As Type ให้เลือกเป็น All File นะฮะ Encoding ให้เป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ ในที่นี้ผมจะเซฟไว้ที่ Desktop นะฮะ ก็จะตั้งชื่อนะครับไฟล์เป็น index นะฮะ index นะฮะ .html นะฮะ แบบนี้นะครับ index dot html อ่าจากนั้นนะครับกดปุ่ม save ได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ผมก็ปิดเลยนะครับ ได้ไฟล์ HTML แล้วตอนนี้ก็กด back ได้นะครับ จากนั้นนะครับเนี่ยไฟล์ได้ไฟล์ index HTML นะครับ เมื่อได้ไฟล์ index แล้วทำไงต่อนะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ edit นะครับ ในที่นี้ผมจะ edit ด้วย Notepad plus plus นะครับ เพราะมันจะแก้ไขโค้ดง่ายนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับตัวที่เราจะทำการแก้ไขคืออะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับผมทำฟอร์มนะครับ ตรงนี้บันทึกข้อมูลด้วย HTML นะฮะ ถ้าเราอยากดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะ edit นะครับปิดลงไปก่อน ดับเบิลคลิกเลยครับตรงนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เวลาเราทำงานกับฟอร์มนี้นะครับ จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีการกรอกชื่อสกุล ชื่อเล่นเบอร์โทรอีเมลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเติมนะครับ input ต่างๆ เข้าไปได้อีกนะครับ ขอให้เราเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามันแก้ไขยังไงเพิ่มยังไงนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับอ่ะเรากลับมาแก้ไขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ สมมติว่าไม่เอา HTML อย่างเงี้ยก็ลบออกนะครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับก็มา refresh ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็แก้นะก็จะเปลี่ยนไปตามทันทีนะครับ อันนี้คือการแก้ไขแล้วก็ดูผลลัพธ์ได้ทันทีเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับเราได้ไฟล์ HTML แบบนี้นะครับ ก็นะครับให้เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ประมาณบรรทัดที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะฮะ มันจะมีลิงก์ตรงนี้อยู่นะฮะ ลิงก์ตรงนี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวตอนแชร์ให้ผมอาจจะลบลิงก์นี้ออกนะครับ จะได้ไม่งงนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น xxx ให้นะครับ แล้วค่อยลบ สาม เอ็กซ์ ออกนะครับ อ่า ถ้าท่านเปิดขึ้นมานะฮะ ท่านอาจจะเจอแบบนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับอ่ามันเป็นแบบนี้แล้วเราจะเอาอะไรมาใส่นะครับอ่ากลับมาที่สคริปต์ของเราครับ เมื่อเราทำการนะครับทำให้เป็นเว็บแอปเราก็จะได้ลิงก์เว็บแอปตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทำการ Copy ครับทีนี้นะฮะคัดลอกเลยนะครับเนี่ยคัดลอกลิงก์นะครับ แต่ถ้านะครับเราไปปิดไปก่อนนะครับ ลืม Copy ไว้นะฮะเราจะเอายังไงโค้ดไอ้ลิงก์ตัวนี้นะฮะ ให้มาตรงนี้เหมือนเดิมครับทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาเมนูตรงกลางครับ จัดการทำให้ใช้งานได้นะครับคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเห็นลิงก์อันเดิมคือลิงก์นี้นะครับ แต่ถ้ามีการไปแก้ไขโค้ดนะครับมีการปรับโค้ดอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ เราจะต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับก็คือวิธีการปรับรุ่นมาตรงนี้นะครับ จัดการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วมาที่ดินสอนะฮะ แล้วก็คลิกตรงนี้ให้คลี่ลงมาแล้วเลือกเป็นเวอร์ชันใหม่ แล้วก็คลิกการทำให้ใช้งานได้นะฮะ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการอัปเดตโค้ดนะครับเราก็จะได้เวอร์ชันใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามนะครับแต่ลิงก์เราจะได้ลิงก์เดิมนะครับเป็น ยู อาร์ แอล เดิมตลอดนะครับตัวนี้นะฮะอ่า copy เลยนะครับคัดลอกนะครับ เสร็จสิ้นโอเคนะครับตอนนี้ เราได้ลิงก์นะครับเว็บแอปตัวนี้มาแล้วเราก็กลับมาที่นะครับไฟล์ HTML เรานะครับมาตรง สาม เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับลบ สาม เอ็กซ์ ออก Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกได้เลย เมื่อเราบันทึกแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับทีนี้ก่อนที่จะไปใช้งานนะครับ เราจะต้องนะครับไปกำหนดนะครับข้อมูลนะเขาเรียกว่าหัวคอลัมน์ก่อนนะครับหัวคอลัมน์ที่เราจะเอาข้อมูลลงมานะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่เราจะระบุลงไปนะครับ ถ้าดูในโค้ดนะครับ บรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ return header นะครับเท่ากับเท่ากับ timestamp นะครับ หมายความว่ามันจะไปเช็คคอลัมน์นะครับแถวแรกบนสุดเลยนะครับว่ามันเจอ ข้อความนี้ไหมนะฮะ ให้ Ctrl C นะครับ timestamp ตรงนี้นะครับ เอามาไว้ในช่องแรกเลยนะครับก็คือเวลาที่บันทึกลงมามันก็จะบันทึกเป็นวันเวลาลงมานะครับว่าข้อมูลนี้ถูกบันทึกเมื่อไหร่นะครับ timestamp นะครับ จากนั้นนะครับผมได้ทำการปรับฟอร์มนะครับให้สามารถนะครับใส่หัวคอลัมน์เป็นภาษาไทยได้นะครับ ปกติแล้วตรงนี้นะฮะ type text form control placeholder นะครับแล้วก็ name นะฮะ ถ้าเราตั้งชื่อ name ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับชื่อคอลัมน์เราก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ พอดีนะครับผมมาปรับตรงนี้เป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง copy นะครับชื่อภาษาไทยตรงนี้เลยนะฮะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เรียงเลยนะครับมีชื่อสกุลอย่างเงี้ยนะครับ อันที่สองชื่อเล่นนะครับ name ชื่ออะไรตรงนี้ก๊อปตรง name เท่ากับตรงนี้แหละนะฮะมาใส่นะฮะตรงนี้นะฮะชื่อเล่น เบอร์โทรอย่างเงี้ยนะครับ Copy มานะครับ ใส่ลงไปในคอลัมน์แรกนะครับอ่าในแถวแรกนะครับโทษทีนะฮะ แล้วก็อะไรอีกอีเมลโอเคนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แบบเนี้ยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น header มันนะครับ เป็น header ที่จะต้อง สร้างขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าตอนที่ข้อมูลมันจะถูกบันทึกลงไปในแต่ละแถวนะครับ ในแต่ละแถวแต่ละครั้งที่เป็นการกรอกฟอร์มเนี่ย มันจะเช็คจาก header นะครับว่าถ้ามี timestamp มันก็จะใส่วันเวลาลงไปนะครับ ถ้ามีชื่อสกุลนะครับ มันก็จะเอาข้อมูลจากชื่อสกุลตรงนี้นะครับ ใส่ลงไปในนี้นะครับ มันก็จะไล่ตาม header ที่มีนะครับ อันนี้คือลักษณะของโค้ดเขาครับที่เขาเขียนมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับอยากจะนะครับเพิ่มข้อมูลอะไรนะครับ เราก็เอา name มันนะครับ ไปกำหนด name มันว่า name คืออะไรนะครับ แล้วก็เอา name นั้นนะครับ มาใส่เป็นตัว header นะครับ เพื่อให้ข้อมูลมันกรอกลงไปนั่นเอง โอเคนะครับ เมื่ออธิบายพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะมา run ทดสอบกันนะครับ ว่าเมื่อเรามีการบันทึกข้อมูลนะครับ มันจะบันทึกให้เราไหมนะครับ ผมจะ refresh นะครับ จากนั้นนะครับมาที่นะครับตรงนี้ชื่อสกุล สมชายนะฮะ เรียนดี นะฮะชื่อเล่น ชายนะฮะเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะฮะอีเมลนะครับ อีเมลสมนะครับ at gmail dot com โอเคนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับ เราก็กดปุ่มบันทึกได้เลยนะครับ พอกดบันทึกเสร็จรอสักครู่นะครับ มันจะมี pop up ด้านบนนี้ alert ขึ้นมานะครับอ่า thank for นะครับอ่าตัวนี้เรายังไม่ได้แก้นะครับ เดี๋ยวพาแก้นะครับ กดตกลงก่อนนะครับ ตรงนี้มันบอกว่าเรามีการบันทึกข้อมูลนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเช็คดูที่ไหนนะครับ เราก็ต้องมาเช็คที่ชีตนะครับ ว่าข้อมูลมันมาหรือยัง คลิกอ่าโอเคนะครับ ถ้าข้อมูลมันลงมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าฟอร์มของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ ถูกต้องนะครับสำเร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขนะครับ ข้อความเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะเราก็มาที่ไฟล์ index เรานะครับ ประมาณบรรทัดที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับ มันจะมีคำว่า thank for นะครับเนี้ย เราก็นะครับ แก้เป็นภาษาไทยได้ครับ บันทึกนะครับ ข้อมูลนะฮะ เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ แจ้งเป็น alert ไปเลยนะครับ เราก็กดบันทึกอ่า พอบันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามา test อีกรอบหนึ่งครับ ว่ามันจะแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผมก็กลับมาที่ฟอร์มนะครับ ถ้านะครับข้อมูลมันค้างอยู่แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะบันทึกซ้ำได้เลยนะครับสามารถบันทึกซ้ำได้เลยนะครับ โดยไม่ต้อง refresh ก็ได้นะครับ อ่ะผมขอลองเป็น สมปอง คนสวยนะครับ ชื่อเล่นปอง เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรอาจจะแตกต่างกัน อีเมลนะฮะก็เป็นปองอย่างนี้นะครับ กดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึก พอบันทึกเสร็จนะครับสังเกตว่านะครับ ถ้าเราไม่ refresh นะครับถ้าเราไม่ refresh ข้อมูลก็จะใช้นะครับข้อมูลที่ยังไม่อัปเดตนะครับมันก็จะกรอกข้อมูลลงไปแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ตัว alert เนี่ยนะครับยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้ refresh หนึ่งครั้งก่อนนะครับมันถึงจะ alert เป็นภาษาไทยนะครับอ่ะ ลองอีกหนึ่งคนนะครับ สมพงษ์นะครับ คนขยันนะครับ อ่ะสมพงษ์คนขยัน ชื่อเล่นพงษ์ เบอร์โทรนะครับใส่ลงไปทดสอบดูนะฮะ อีเมลนะครับ พี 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 อ่าอีเมลนะครับ พี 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 นะครับ at gmail นะฮะ com จากนั้นลองบันทึกดูครับ มันจะต้องเตือนเป็นภาษาไทยให้เราแน่เห็นไหมครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ตกลงนะครับข้อมูลก็จะถูกบันทึกลงมาที่ Google Sheet นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราทำสำเร็จแบบนี้นะครับเวลาเราจะไปใช้จริงทำยังไงนะครับก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับก็คือเราก็อัพไฟล์นี้นะครับขึ้นไปที่นะครับ Firebase ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่คือไฟล์ที่เราอัปเดตนะใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ Copy เลยนะครับคลิกขวา Copy นะฮะ จากนั้นผมจะไปที่ตำแหน่งที่นะครับได้ทำคลิปสอนไว้ก็คือ Drive C นะครับแล้วก็โฟลเดอร์เว็บนะฮะ ไปที่โฟลเดอร์ Public นะฮะแล้วก็จะวางนะครับ วางทับ index อันเดิมนะครับตัวนี้นะฮะโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการ deploy นะครับไปที่นะครับ command prompt นะครับ ไปที่ command prompt แล้วก็นะครับ cd backslash cd web นะครับ ย้ายเคอร์เซอร์ไปที่โฟลเดอร์ เว็บนะฮะ แล้วก็ใช้คำสั่ง firebase นะฮะ firebase deploy นะครับ ploy นะครับแล้วก็กดปุ่ม enter ครับ คำสั่ง firebase deploy นะครับก็จะทำการอัปโหลดนะครับ ไฟล์ตัว index ของเรานี้ขึ้นไปนะครับที่ host นะของ Firebase นะครับ ตัวนี้ไปดูคลิปสอนได้นะครับถ้าใครยังไม่รู้วิธีทำนะครับทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ complete นะครับทีนี้เราไปเช็คดูนะครับเวลาเราจะไปใช้งานออนไลน์นะครับ ผมก็จะไปที่ Firebase นะ Firebase นะฮะ จากนั้นไปที่ Console ครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Project นะครับ เพราะว่าเราจำลิงก์ไม่ได้นะครับ <laughs> ว่าลิงก์มันเข้าตัวไหนนะครับก็มาที่ host ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ get start นะครับ อ่าเนี่ยเราจะได้เห็นเว็บเราแล้วนะครับ เว็บแอปนะฮะตัวนี้นะครับก็คลิกได้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จเห็นไหมครับเนี่ยฟอร์มตัวนี้ตอนนี้อยู่ออนไลน์แล้วนะครับ ไม่ใช่ออฟไลน์อีกต่อไปแล้วนะครับอ่าเป็นฟอร์มที่อยู่บนออนไลน์เราก็มาทดสอบนะกรอกข้อมูลเลยนะครับ ว่าข้อมูลมันจะลงไปไหมนะครับ อ่าชื่อสกุลเลยนะครับอภิวัฒน์เนี่ย กันหานะครับอ่า ชื่อเล่นอ่าชื่อเล่นใส่เข้าไปนะครับ เบอร์โทรนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อีเมลอ่าอีเมลนะฮะ อภินะฮะ อ่าทดสอบดูซิว่าเมื่อนะครับไฟล์นี้มันขึ้นบอร์ดแบบออนไลน์นะครับ ขึ้นแบบออนไลน์แล้วอยู่บนคลาวด์แล้วนะครับ มันจะทำงานไหมแล้วก็กดบนปุ่มบันทึกได้เลยนะครับ บันทึกเสร็จไหมครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยก็มี alert ขึ้นมาป๊อปขึ้นมาแบบนี้ตกลงนะครับ จากนั้นเราไปเช็คข้อมูลที่ Google Sheet ครับ โอเคไหมครับอภิวัฒน์วงศ์กัณหาขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแสดงว่านะครับไม่ว่าจะอยู่บนออฟไลน์ออนไลน์นะครับไฟล์ HTML นะครับที่เราสร้างขึ้นมาจากตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกข้อมูลลง Google Sheet ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ไปลองพัฒนาดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ